ใช่ก็เนี่ยคือโดม
Morning กันด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง HeyDude นะครับผม วันนี้เป็นวันที่ห้าละ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับแล้วฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูว่า นี่เหมือนเป็นตากุ้งยิงเลยเห็นปะแดงๆตรงนี้ เดี๋ยวตอนนี้จะไปกินข้าวกัน เดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างล่างฮะ breakfast อาหารเช้า ก็อาหารเช้าก็จะมีแบบให้ดูในโรงแรมนะ มีพวกคอนเฟลกแอปเปิล มีทำแพนเค้ก ประมาณนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนนะฮะ
และตอนนี้เราก็มาที่ซุปเปอร์นะฮะ มาซื้อสตาร์บัคก่อนไป ตอนนี้เรากำลังจะไปน้ำตกกัน นี่ก็เลยเอากล้องมามาอีกแล้วคลิปคลิปนี้คือแบบมาเที่ยวคือไม่ไม่ได้ช้อปปิ้งอะไรเลย ก็คือมาแบบเก็บธรรมชาติงานแต่งก็แบบกะเที่ยวถ่ายรูปแค่นั้นเลยไม่ได้ไม่ได้ช้อปปิ้งเลยเพราะปกติเวลาจะมาต่างประเทศทีก็คือจะช้อปปิ้งเยอะแหลกเยอะมากๆอะก็ครั้งนี้ก็เที่ยวชิลๆเนาะ ไว้ไปประเทศอื่น ค่อยช้อปปิ้ง นะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำตกดีกว่านะฮะ
พี่อู๋
ฮะ
ตอนนี้เราอยู่ที่
Snoqualmie Falls โอ้โหฉันเหมือนโจรมาปล้นเลยว่ะ
<laughs> คือแต่งตัวตอนนี้กูแต่งตัวชิลสุดเลย <laughs> คนอื่นเขาใส่กันแบบกันฝนนะกูดู
มีร่มไงคนมีร่มนี่ก็คือร่มแทงหัว
อืม อืม ใช่ แล้วเดี๋ยวจะให้ดูมันเป็นน้ำตกใช่ไหมพี่อู๋
น้ำตกแต่บอกก่อนว่าน้ำตกที่เนี่ยมันไม่เหมือนน้ำตกที่ไทย
อ่า
น้ำตกที่ไทยอ่ะมันจะเป็นแบบเป็นชั้นๆแล้วเห็นน้ำไหลๆใช่ปะน้ำตกที่เนี่ยก็คือน้ำแล้วก็ตกจริงๆเว้ยเป็นน้ำแล้วก็ตกเลยก็คือถ้าเห็นข้างน้ำได้ยินเสียงไหมเสียงซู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 จริงซูซ่าเออ
อือฮึ ดังมากอะ นู่นเดี๋ยวให้ดูนะ ข้างหลัง
โอ้โห
แม่งแม่งแม่งใหญ่มาก
ใช่อันเนี้ยคือน้ำตกของจริงน้ำตกลงมา
อืมอืม
แล้วคือมันก็จะเป็นน้ำไหลมาจากเขื่อนหรือจากอะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วก็เป็นหน้าผามันก็ร่วงที่เห็นควันควันข้างล่างมาลึก
มันมีเคยมีข่าวว่าว่าคนตกไปตาย
ไม่เคยได้ยินนะไม่น่าจะมีใครตกลงไป
ใช่ก็ อันนี้คือที่สุดท้ายในการเที่ยวของเราใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะเข้า
ใช่
ไปในเมืองละแล้วก็ชิว
ก็ ด้วยความที่หลังจากเนี้ยเราต้องทำงานก็หลังจากเนี้ยก็จะเจอเราแค่ไปส่งที่สนามบิน
ๆอืม
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าจะมีอะไรคือออกเที่ยวเองละเด้อ
Yes sir เดี๋ยวขอตัวถ่ายรูปก่อนนะครับผม
อันนี้ก็คือ
Amazon Sphere เป็นที่ทำงานของพนักงาน Amazon ก็คือจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนรวงผึ้งเขาดีไซน์แบบจ้างคนดีไซน์ยิ่งใหญ่มาก
ใช่
ก็คือจ้างตั้งแต่ตอนที่พี่เรียนอยู่อะตอนที่พี่เรียนอยู่ก็คือเริ่มเริ่มสร้างเป็นโครงการก็ไม่รู้ตอนไม่รู้เลยว่าคืออะไร
อือฮึ
จนกระทั่งเขามาเปิดตัวว่าเออเนี่ยคือสำนักงานใหญ่ Amazon ไม่ใช่สำนักงานใหญ่ๆแต่คือเป็นสำนักงาน Amazon ที่ซีแอตเทิลแล้วก็คือทุกวันที่หนึ่งที่อาทิตย์แรก
ใช่
weekend นะแค่วันเสาร์เสาร์แรกกับเสาร์ที่สามของทุกเดือนอ่ะเขาจะเปิดให้คนเข้าชม เหมือนไม่ได้เข้าชมอะไรค่ะนะ คือเข้าไปนั่งกินอาหารในชั้นหนึ่งได้อะไรเงี้ย แต่ว่าต้องจองล่วงหน้าสิบห้าวัน
ใช่แต่นี่เราคือเราไม่ได้จองเราก็เลยเข้าไปไม่ได้
เออ ก็เลยให้แค่เห็นว่าอ่ะเก็บภาพไกล
ใช่ก็เนี่ยคือโดมนั่นแหละก็เดี๋ยวไปหาไปกะจะไป
ๆเออเพราะว่า
Amazon Go เนาะ
เพราะว่าตอนแรกอะไม่แน่ใจว่ามันเป็นเสาร์ไหนเสาร์ไหนแล้วก็ไม่แน่ใจด้วยว่าเราจะมาได้ไหม ก็เลยไม่ได้จองให้ ก็ถ้าเกิดสมมติออกมาเรียนแล้วก็ค่อยจองอีกทีละกัน
ใช่
แต่เดี๋ยวเราไป
yes
Amazon Go เป็น Amazon Go Amazon Digital ก็คือแค่หยิบ Grab Go แล้วก็เป็นที่แรกของโลกที่แรกของอเมริกาที่แรกของทุกอย่าง เหมือนเป็นแบบที่แรกเลยที่เราไม่ต้องมีคนทำงานอะ
อืม
ที่แรกของโลกอะเออ
ไปงั้นเดี๋ยวไปกัน
ไป
อ่ะมา Amazon Go ก็ปิดอีกโคตรดีเลยดวงโคตรดีเลย
ปิดเว้ย ไม่ไม่เคยมาสาขาเนี้ยเขาปิดเสาร์อาทิตย์ว่ะ
ใช่เดี๋ยวให้ดูเนี่ยนี่คือข้างหน้า Amazon Go เลยนะก็เดี๋ยวไปที่ไหนก็เดี๋ยวค่อยบอกอีกทีแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นแล้วกันว้าวตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรพี่อยู่
Cashew Thai Cuisine
ใช่แคชชูไทยเป็นร้านไทยที่พี่อยู่รู้จัก
เป็นร้านอารมณ์แบบก็มีอาหารไทยแต่อย่าคาดหวังว่าอาหารไทยแบบแบบไทยจ๋านะมันจะเป็นไทยแบบไทยที่แบบยกระดับความเป็นไทยเข้าสู่สากลใช้คำนี้แล้วกัน
อืม แบบ adapt มาแล้วอะไรอย่างนี้ซึ่งก็จะเป็นเมนูเยอะแยะอันไหนมีเมนูไหนบ้างที่แบบโอเค
เออ อัน อันเนี้ยเหมือนเป็นแบบ appetizer ที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ของร้านเป็นเขาเรียกว่า flower cup หน้าตาจะคล้ายๆกระทงทองแต่รสชาติจะไม่ได้เป็นกระทงทองจ๋า
Flower ใช่ Flower Club
ทีเนี้ยการกินอ่ะก็เอาแป้งขึ้นมาใช่ไหมแป้งที่เป็นไส้อะหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา
อือฮึ อืม
แล้วก็ cucumber salad ก็คืออาจารย์อ่ะใส่ on top แล้วก็กิน
ฮะก็เป็นอย่างนี้อืมอันนี้โดนว่ะ
โดนเหรอ
อันนี้โดนจริงอันนี้โคตรอร่อย
โดนอะไรโดนตาโดนปากโดนใจ
โดนโดนใจ
โดนใจ
แต่แบบอันนี้อันนี้เฟฟิวชั่นอร่อยมาก
แต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่าอาหารอาหารไทยอ่ะไม่ว่าจะที่ไหนในโลกอ่ะมันไม่มีทางที่จะรสชาติเหมือนไทยเด๊ะๆหรอกเพราะว่าส่วนผสมทุกอย่างมันไม่ได้มาจากที่ไทยถูกไหมมันคือบางอย่างมันก็ซื้อมาจากที่นี่เพราะฉะนั้นรสชาติมันจะไม่ใช่แบบมันไม่มีทางเป็นไทยร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม อือฮึ อร่อยแบบอร่อยจริงอันนี้อันนี้นะเมนูแรกอันนั้นคืออะไรอาจารย์
นั่นเป็นเนื้อมัสมั่น short rib โอเคเล่าที่มาของร้านนี้ก่อนว่าร้านเนี้ยคือเชฟเขาอ่ะรู้จักกัน
อือฮึ
คือเชฟเขาอ่ะไปมาแบบเกือบทุกที่ทั่วโลกแล้วเพื่อศึกษาด้านอาหารโดยเฉพาะ เหมือนถ้าเราคิดถึงไส้กรอกเขาก็ต้องไปเยอรมันใช่ไหมเชฟคนนี้ก็ไปเรียนไส้กรอกจากเยอรมันไปเรียนแบบถึงต้นกำเนิดในในสิ่งที่เขาสนใจแล้วทีเนี้ยเหมือนเขาก็สั่งสมประสบการณ์มาหลายปีชนะการประกวดมาเยอะมากแล้วเขาก็เลยตัดสินใจเนี่ยเปิดร้านกับลูกสาวเขากับร้านที่เพื่อนที่บ้านเขาลูกสาวเขาเป็นเจ้าของร้านแต่ว่าตัวเชฟเป็นคนคิดสูตรทั้งหมดแล้วก็อาหารเนี่ยเขาก็เป็นคนคิดสูตรทุกอย่างเลย
อืม อืม อ่า
เออเพราะอันเนี้ยที่สั่งมาส่วนมากก็คือแบบไอ
signature เลยนะของร้าน
ก็เป็น signature หรือเป็นสิ่งที่คนนิยมสั่งกัน
อือฮึ
ประมาณ
มางั้นต่อมาเป็นเป็นเมนู
ซุปต้มข่า
ซุปต้มข่า
พูดเลยว่าต้มข่าที่เนี่ยเป็นต้มข่าที่อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมาในรัฐนี้นะไม่กล้าพูดว่าที่ที่สุดในอเมริกาเพราะว่ายังไปมาไม่ทั่วอเมริกาแต่คือในรัฐเนี้ยในรัฐเนี้ยที่สุด
เพราะว่าร้านอาหารไทยจริงๆมันมีเยอะมากทั่วอเมริกาแต่มันก็แล้วแต่ร้านด้วยว่าแต่ละร้านมันจะเอาจุดเด่นของอะไรออกมานั้นอันนี้คือต้มข่าไก่ ไม่เผ็ดนี่แต่ตอนแรกบอกเผ็ดอร่อยมากเลย
ไม่เผ็ด นี่มันต้มข่าต้มข่ามันจะไม่เผ็ด
อืม คือเอาง่าย ความรสชาติความเป็นไทยมันยังมีอยู่นะ
อืม
อ่ะต่อมาเป็นเมนูอะไรดีพี่โอ
อยากลองอะไรก่อนนะ
นี่แล้วกันอันนี้อยากกินอันนี้อยากกินมาก
crispy chicken
Crispy Chicken
ข้างบนเนี่ยเป็น kale kale ทอด
เคลทอดมันคืออะไรนะภาษาไทยใบอะไรวะ
อืม ก็ kale
เดี๋ยวเดี๋ยวไป insert ขึ้นนะว่า kale คือ
จริงๆมันก็คือ kale อ่ะ
ใบจริงเหรอมันเรียก
เออมันเรียกว่า
kale
kale
อ่ะโอเค kale อ่าและข้างล่างคือไก่
ไก่ทอดซอสมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆหวาน
เหมือนมะขามเปียกอะไรอย่างงี้ป่ะ
ๆมั้ง
maybe
<laughs> ก็แบบ
maybe
ก็ไม่เคยถามสูตรเขาว่า <laughs> ก็ตอบไม่ได้
งั้นเดี๋ยวลองมันกินยังไงก็เอาไก่กับ kale ขึ้นมา
อืม เราอยู่
อืม
มีค่ะมีมีแคชชิว
เฮ้ยอันนี้อันนี้อร่อยอันนี้อร่อยมากอันนี้อร่อย เหมือนเหมือนไก่มะขามอ่ะ
แล้วร้านเนี้ย รู้ป่าวว่าสาเหตุที่เขาชื่อแคชชิวไทยเพราะอะไร เพราะว่าครอบครัวเขาอะเปิดฟาร์มแคชชิวเนี่ยมันคือเม็ดมะม่วงหิมพานต์เขามีฟาร์มเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่โคราชที่เนี่ยลูกสาวเขาอะก็คือมีฟาร์มไก่
ในมะม่วงหิมพานต์
เพราะฉะนั้นไก่ที่เนี่ยก็ไข่ที่เนี่ยก็เป็นไข่ออร์แกนิก
จากฟาร์มมาเลยเหรอ
จากฟาร์มที่นี่เลย เพราะฉะนั้นไข่เขาจะเป็นไข่ที่คุณภาพดีมาก แล้วพวกใบกะเพราหรือพริกอะไรเงี้ยเขาก็ปลูกเอง
อืม
คือเราถึงเรียกได้ว่าเป็น farm to table เขาพยายามใช้ของที่แบบเป็นออร์แกนิกแล้วก็แบบสดแล้วก็ดีที่สุด
เออดีจริงดีว่ะ
kale เป็นไง kale
อร่อยอร่อย
คือผักฝรั่งหลายคนอ่ะไม่ชอบกินผักใช่ปะ
อือฮึ
แต่ทุกคนที่มากินผักที่เนี่ยจะชอบ
มาเดี๋ยวลองเมนูอีกเมนูคือต่อไปเป็นเมนูมัสมั่นนะ
เพราะว่า ที่เนี่ยเขาเวลาเขาเสิร์ฟใช่ไหมอันเนี้ยพี่พี่เรียงให้ตามที่เขาเวลาเขาเสิร์ฟที่เนี่ยเขาจะเสิร์ฟจากคือเหมือนเขาเขาไม่ได้ใส่ใจแค่รสชาติอาหารอะเหมือนต่อมรับรสอะ
อืม อ๋อเหมือนเรียงไปเลยเหรอ
เรียงไปเลยว่าถ้าสมมติว่าเรากินรสชาติไหนก่อนถ้าสมมติเรากินเผ็ดก่อนใช่ปะรสชาติที่เราจะได้จากจานที่เผ็ดน้อยกว่ามันจะไม่เหมือนเดิม
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาจะพยายามเนี่ยเขาเขาจะเสิร์ฟเขาจะเสิร์ฟตามตามรสชาติที่เราควรจะได้รับ
นั่นคืออะไรฮะอาจารย์
นั่นเป็นเนื้อมัสมั่น short rib
อะไรพี่
ยังจะเป็นโต๊ะ
โต๊ะล้น
เลยเลยรู้ไหมว่าจานเนี้ยพิเศษยังไงเนื้อเขาอะเอาไปซูวีเจ็ดสิบสองชั่วโมง
อืม
ละลายในปากไหม
นี่คือเนื้อแม่งดีจริงมาฮะต่อไปเป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะฮะก็คืออุด้งกุ้งผัดขี้เมา
อุด้งผัดขี้เมาเนี่ยมันก็คือผัดขี้เมาแหละแต่ว่าเขาอยากเพิ่มความคือด้วย texture ของอุด้งอะ
อือหือ
กับกับความที่เส้นอุด้งมันดูดซอสอะเขาก็เลยอยากเพิ่มลูกเล่นเข้าไป
เพราะปกติเราจะเจอในไทยคือสปาสปาเกตตี้ผัดขี้เมา แต่นี่คืออูด้ง
เออแต่เส้นใหญ่
สดกรึบๆเลย ต่อไปเป็นอันนี้นะฮะ เส้น
เผ็ดปะ
เผ็ดแต่ไม่มากนะต้องบอกอะแต่ก็อู้แต่ก็เผ็ดอ่ะโอ้โหเออเผ็ดแล้ว
คือ อันเนี้ยเราก็จะมีผัดขี้เมาธรรมดาแล้วก็อุด้งผัดขี้เมา
อือหือ อืม
ซึ่งผัดขี้เมาธรรมดาจะเผ็ดน้อยกว่าเพราะว่าเส้นอุด้งอ่ะมันดูดซอสมากกว่าอุด้งมันก็เลยเผ็ดมากกว่า
เลยใช้เส้นอุด้งแทน
อืมเฮ้ยแต่อาหารจริงๆเขาอะพูดเลยนะอร่อยทุกอย่างไม่ได้ไม่ได้อร่อยแค่นี้นะแต่อันเนี้ยคือแบบมากันแค่สามคนเนี้ย
จริงๆอันนี้อร่อย คือจะบอกว่าอันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายที่เราถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับกันแล้วนะฮะ ก็เลยอยากมาปิดด้วยร้านอาหารไทยในอเมริกานะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ฮะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะฮะ แล้วก็เฮ้ยช่องยู
ช่อง
คือเดี๋ยวขึ้นให้ช่อง Ashley ช่องที่ไม่ค่อยได้ลงคลิป
ช่องที่ไม่ได้ ช่องที่ไม่ลงคลิปมาเกือบปีเหรอช่อง
ใช่แต่ถ่ายตุนไว้เยอะเลย
ช่องที่คลิปดองไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภาเหรอ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะ Ashley ตรงนี้นะฮะผม ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์ได้นะ แล้วก็คอยดูกันว่าคลิปหน้าเป็นอะไรนะ แล้วก็เจอกันที่ไทยนะ see you.